นายแบบบ้านนี้ก็คือน้องแมวนะคะ Mr. Whiskers Whiskers สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ วิไลสิมาตำแตงแล้วก็ตำปลาแซลมอนตำปลาแซลมอนเพิ่นว่าตำแตงใส่ปลาแซลมอนนะคะ ว่าสิเว้าก็คิดบ่ออกค่ะ ก็เลยสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำแล้วก็ปากนะคะ ยิ่งเฮ็ดคลิปบางเทื่อเป็นหยังมันขาดความมั่นใจเฮ็ดมาพอปานนี้แล้วยังขาดความมั่นใจบ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะ ยังตื่นเต้นอยู่บางเทื่อก็บ่ตื่นเต้นบางเทื่อก็ตื่นเต้นนะคะ ก่อนอื่นวิไลก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาแนะนำเรื่องการทำคลิปนะคะ วิไลก็สิมาเว้าเรื่องพี่คนหนึ่งนะคะเว้านำเฮ็ดไปนำวิไลก็หาแนวบ่ให้เขินนะคะ เพราะว่าบางเทื่อมันก็เว้าบ่ออกค่ะ ยิ่งเป็นช่วงนี้คิดเรื่องออกอยู่แต่ว่าพอสิเว้าก็เว้าบ่ได้ค่ะ พอสิเว้าก็เกอะเกอะกะกะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวลองหาหยังมาเฮ็ดแล้วก็เว้าไปนำค่ะ ว่าจะเว้าได้บ่ก็ พยายามจะลงคลิปนะคะให้การลงคลิปดุๆเนี่ยก็สำหรับเฮาบ่ปังก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ อย่าให้คนจำหน้าได้นำอีกอย่างหนึ่งค่ะ <laughs> มื้อนี้วิไลก็สิมาเว้าถึงเรื่องพี่คนหนึ่งค่ะเพิ่นเป็นมีแฟนคนต่างชาตินะคะเพิ่นมีแฟนคนต่างชาติ แล้วเพราะความที่เพิ่นไว้ใจเพิ่นมีญาติคนหนึ่งที่ว่าเป็นลูกของพ่อเลี้ยงนะคะ เพิ่นได้ฮัก ก็ถือว่าเพิ่นสนิทกันแหละค่ะเพิ่นก็เลยได้เอามาอยู่นำกัน เอามาอยู่จ่ายค่านั้นค่านี้ให้แหละค่ะมาซอยเลี้ยงน้องค่ะมาเพิ่นเพราะว่าพี่คนนี้เพิ่นมีลูกน้อยเพิ่นก็เลยให้ญาติเพิ่นคนนี้นี่เป็นลูกทางพ่อนี่มาซอยเลี้ยงน้อง พอเอามาอยู่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นกับแฟนของพี่คนนี้นี่ ไปได้เสียกันตอนใดนะคะ ก็ไปได้เสียกันก็โดนเติบค่ะ แต่ว่าพี่คนนี้เพิ่นบ่ฮู้เด้ค่ะ มี มีหลานหรือว่าน้อง มีหลานหรือว่าลูกหรือหยังนี่แหละ Wilaiguyก็จำบ่ค่อยได้ค่ะ มาถามว่าเป็นหยังคือแฟนของพี่คนนี้ได้ไปนอนห้องของญาติเพิ่น พี่คนนี้เพิ่นก็บ่ได้เชื่อเด้ค่ะ เพิ่นบ่ได้เชื่อเด็กน้อย เพราะว่าเด็กน้อยมันอาจจะเว้าไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็บ่ได้เชื่อ เพิ่นก็บ่ได้เชื่อเลย ทีนี้มีมื้อหนึ่งลูกเพิ่นฮ้องไห้ เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมา มาเบิ่งลูก แล้วบ่เห็นผัว ก็เลยย่างหาผัวค่ะ พี่คนนี้เพิ่นก็เลยย่างตามหาผัว แต่ว่าพอไปนำหาหม่องใดก็บ่เห็น ก็เลยคิดถึงที่ว่าหลานนี่บอกให้ฟังนะคะ ว่าไปเห็นนอนอยู่ห้องญาติเพิ่น ก็เลยได้ย่างเข้าไปเบิ่งค่ะ เห็นเพิ่นสองคนนอนกอดกันอยู่ค่ะ ทีนี้เห็นนอนอยู่นำกัน พี่คนนี้ก็ยังบ่ทันได้ปาก บ่ทันได้เว้าเด้ค่ะ บ่ทันได้เว้าเรื่องนี้กับแฟน บ่ทันได้เว้า ลาวก็กลับมาห้อง ก็บ่ทันได้ปาก บ่ทันได้เว้า จนมีมื้อหนึ่ง เพิ่นก็เล่า พี่คนนี้เพิ่นก็พยายามตามค่ะ พยายาม บ่ได้ว่าพยายามตาม ก็คือว่าบ่ปาก แต่กำลังหาหลักฐานอยู่ว่า บ่ให้ กำลังหาหลักฐานบ่ให้แฟนนี่ปฏิเสธได้จั่งซี้นะคะ ว่าตัวเองไปนอนกับญาติของพี่คนนี้ เดี๋ยว Wilaiguyสิมาบอกต่อนะคะ ตำส้มแล้วก่อนนะคะ เดี๋ยว Wilaiguyสิมาว่าเห็นแล้ว เห็นแล้วน้ำลายไหลตามเลยล่ะค่ะ โอ้ย แต่ก่อนอื่น Wilaiguyสิเว้าก่อนนะคะ ก่อนสิมากิน เพราะว่าเดี๋ยวสิซื่อสัตย์ซื่อสัตย์อีก คือมื้อนั้น น้ำหูน้ำตานั่งเว้าไปนำ สิไห้ไปนำนะคะ เบิ่งแน่ค่ะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนกับส้มตำบ่มีผักค่ะ มี Wilaiguyซื้อผักมาแค่ถุงเดียว สิเอาไว้เฮ็ดเบอร์เกอร์นะคะ เอาไว้เฮ็ดเบอร์เกอร์ ก็มาต่อกันนะคะ จากที่เมื่อกี้ Wilaiguyได้เว้าค้างไว้ค่ะว่า พี่คนนี้เพิ่นก็ตามหาแฟนเพิ่น ไปตามหาแฟนเพิ่น เพราะว่าลูกฮ้องไห้ ก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งลูกนะคะ ก็ไปหาแฟนค่ะ ย่างหาแฟน แต่ว่าก็บ่พ้อ บ่พ้อแฟน ก็เลยนึกออกว่าหลานนั่นบอกค่ะว่า เคยเห็นเพิ่นนอนอยู่นำกัน ก็เลย ลาวก็เลยย่างไปเบิ่งค่ะ พอย่างไปเบิ่งก็ โอ้ย เนาะ คนเฮามันก็ทั้งจุกทั้งหยังก็เว้าบ่ออกดอกค่ะ สิเป็นจั่งใด แต่พี่คนนี้ลาวกั้นค่ะ ลาวแบบ ลาวกั้นไว้ค่ะ บ่ออกอาการ ลาวก็ย่างกลับมาห้องค่ะ แล้วก็บ่เว้าบ่ถาม ก็บ่คุยนะคะ ก็ซื่อๆ ค่ะ ก็บ่คุยกับแฟนนะคะ บ่คุยกับแฟนเรื่องนี้เลย จนลาวไปทางใดก็ลาวไปพ้อ ก็คือลาวสิฮู้แล้วว่าแฟนลาวมักไปตรงใด แต่แฟนนี่มักไปหม่องใดก็พาผู้หญิงคนนี้ไป ญาติของพี่คนนี้แหละค่ะ ไปตรงหั้นตรงนี้นำ ไปตรงที่ลาวมักไป พี่คนนี้ก็ไปค่ะ ไปก็ไปพ้อ ไปพ้อแล้วลาวก็ถ่ายรูปไว้เลยค่ะ ลาวถ่ายรูปไว้ ลาวบ่ปาก ลาวถ่ายรูปไว้ แล้วทีนี้มีมามื้อหนึ่ง ลาวก็เลยมาเว้า มาถามแฟนลาว แฟนลาวบอกว่าบ่แม่น ไปฟังไผมาบ่แม่น ลาวก็เลยได้เอารูปนี่มาให้แฟนลาวเบิ่ง แฟนลาวก็เลยปฏิเสธบ่ได้ค่ะ ว่าเป็นจั่งใด แล้วทีนี้ก็ว่าพี่คนนี้ลาวก็เลยแบบว่าได้เลิกลากันกับแฟนลาวนะคะ ได้เลิกลากันกับแฟนลาว เพราะแฟนลาวก็ได้ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดก็ชีวิตก็บ่ได้มีความสุขนะคะ ระหว่างญาติเพิ่นกับแฟนลาว ลาวเลิกกันไปชีวิตของพี่คนนี้เพิ่นก็มีความสุขดี แต่กลับกลายเป็นว่าญาติเพิ่นกับแฟนมีปัญหาเถียงกันทะเลาะกัน เรื่องนี้ Wilaiguyก็เคยได้ยินมาแบบไผที่เฮ็ดจั่งซี้ผิดศีลข้อ 3 นี่ระวังนะคะ มันบ่แม่นว่า มันเป็นเรื่องที่เจ้าคิดว่ามันอาจจะบ่แม่นเป็นหยัง แต่ว่าผลกรรมมันตามทันนะคะ เรื่องนี้ก็อยากมาเป็นวิทยาทาน อยากมาเว้าสู่กันฟัง ว่าอย่าหาเฮ็ดนะคะ สำหรับเรื่องแบบนี้ ถ้าไผฟังแล้วก็เอาไปคิดทบทวนเบิ่งดีๆ นะคะ ถ้าจะทำผิด ถ้าสิเฮ็ดผิดศีลข้อ 3 บ่มีไผดอกค่ะ ถ้าเฮ็ดผิดศีลข้อ 3 แล้วจะอยู่แบบมีความสุขก็คือสิน้อยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย